กำเนิดเป็นเจ้าฟ้าแต่ต้องดำรงชีวิตเป็นพ่อค้าขายตุ๊กตานะครับ เจ้าฟ้าริมบินหรือว่าเจ้าฟ้ารินปิน ทรงเป็นโอรสของเจ้าฟ้ากะหน่อง แต่ถูกทอดทิ้งจึงต้องดำรงชีวิตเป็นพ่อค้าขายตุ๊กตาอยู่กับยาย ต่อมาในปีพุทธศักราชนะครับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ทรงออกจากมันดาเลย์ไปอยู่ที่ย่างกุ้ง และได้เป็นตุลาการศาลในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ที่ทวาย อีกปีถัดมาก็ได้เป็นมะโยโอะหรือว่าหัวหน้าเมืองที่เฮนซาดา แต่ถูกอังกฤษปลดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก เนื่องจากเดินทางเข้าไปในรัฐกะเหรี่ยง โดยไม่ขออนุญาตก่อน หลังจากนั้นจึงไปหางานทำในมะละแหม่ง ขณะที่อยู่ที่มะละแหม่งนี้เอง มีผู้แทนของเจ้าฟ้าไทยใหญ่มาทูลเชิญให้ไปเป็นผู้นำในการต่อต้านพระเจ้าสีป้อ พระองค์ก็จึงลอบหนีออกจากมะละแหม่งไปถึงเชียงตุงในเดือนธันวาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด สถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปเมื่ออังกฤษยึดมันดาเลย์ได้ กลุ่มต่อต้านพระเจ้าสีป้อกลายเป็นกลุ่มต่อต้านอังกฤษ มีศูนย์กลางที่เมืองเชียงตุง ประกอบด้วยเจ้าฟ้าไทยใหญ่หลายเมือง และต่อมาในเดือนมกราคมนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ อังกฤษก็ได้ส่งทหารไปปราบปราม เกิดการสู้รบกันอย่างดุเดือด แม้อังกฤษจะรุกไปจนถึงภูกุโจ แต่ฝ่ายไทยใหญ่ก็ยังไม่ยอมแพ้ อังกฤษจึงใช้วิธีเกลี้ยกล่อมเจ้าฟ้าไทยใหญ่ว่าถ้ายอมอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษจะได้คงสถานะเดิม และจะนิรโทษกรรมให้เจ้าฟ้าริมบิน หลังจากนั้นก็ได้รุกเข้าโจมตีฝ่ายไทยใหญ่ทีละกลุ่ม ในที่สุดฝ่ายต่อต้านที่อ่อนกำลังลงก็ยอมรับข้อเสนอของอังกฤษ เจ้าฟ้าริมบินเสด็จออกจากไทยใหญ่ไปยังย่างกุ้ง แต่เนื่องจากความวุ่นวายของสถานการณ์ พระองค์จึงถูกส่งไปประทับที่อินเดียที่กัลกัตตา ได้กลับมาอยู่ย่างกุ้งอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ จนสิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ